โอเคครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้สี่คนมารวมตัวทำอะไรกันบ้างครับ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรพี่เก้า
ก็งานใคร
งาน
งานใคร
พี่เก้า
งานลุงอ่ะ
ก็เป็น guest รับเชิญพิเศษงานผมเองครับงาน
ครับผม
First Fan Meet ของผมเองก็ได้เกียรติน้องๆมาร่วม ช่วยโชว์ด้วย
เป็นเกียรติมากๆ
ใช่เป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ
ครับ
มากๆฮะ
มากขอบคุณมากครับ
ยินดีมากเรา
ยินดี
ซ้อมแต่ที่บ้านเลยใช่ไหมฟุก
ผมเห็นพี่ซ้อมเป็น
ซ้อมร้องเพลง
โอ้โห
ปีแล้วนะ
ไง
นี่รู้ว่าจะมาซ้อมมันยังไม่ใส่รองเท้ามา
ใช่ ไม่น้องเจ็บเท้า
ไม่ตี แม่เจอเจ็บเท้าเท้ามันปวด
น้องซ้อมหนักไปหน่อย
ทำอะไรมา
น้องซ้อมเต้นหนัก
อุบัติเหตุเนี่ยซ้อมเต้นหนักพี่ก้าวใช้งานหนักฮะ
อ๋อโอเคครับ โอเค
นะเราจะได้เห็นโชว์พิเศษอะไรของสี่คนนี้บนเวทีครับ
ก็เป็นประมาณเต้นเท่ๆเต้นร้องเท่ๆน่ารักน่ารักสดใสตามสไตล์พวกเราแหละครับ
ครับ
จริงต้องติดตามนะครับเพราะว่ารับรองว่าพี่ก้าวนี่จัดเต็มแน่นอนฮะดูความตั้งใจมุ่งมั่นมากๆขนาดแบบอันที่เขาไม่ถนัดแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบทำเต็มที่มากฮะต้องรอดู
จริง อ่า ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ก็เมื่อวานบอกไว้ประมาณ 50 แล้ววันนี้รอน้องๆ guest พิเศษมาซ้อมเต้น แล้วก็ ปรับนิดๆหน่อยๆปรับรายละเอียดปรับลายการเต้นอะไรเนี่ย จริงๆพรุ่งนี้ก็พร้อมโชว์แล้วฮะ
อันแน่
อ่าน่า
พร้อมแล้วนะเป็นพี่เก้าคนเดียวใช่ไหม
ลุยก้าวคนเดียวพี่
ไม่หมายถึงทั้งหมดดิ
พวกผมพักก่อนนะฮะ
โอเคก็ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
จริงฮะส่วนใครที่ยังแบบไม่ได้ซื้อไม่ได้แบบยังแบบไปดีไหมหรือไงตัดสินใจอยู่เอิร์ธบอกเลยอย่าตัดสินใจมาเลยฮะคุ้มแน่นอนฮะใช่ไหมเรา
ใช่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ดูจากความดู ไม่อะไรฮะ
นี่ฝ่ายขาย
ดูจากความตั้งใจของเราทุกคนแล้วการตลาดจริงๆฮะอยากให้มาเพราะว่าทุกคนตั้งใจจริงๆครับผม
มาสนุกด้วยกันครับผม
จริง happy ม่วนแน่นอนครับ
มาสนุกด้วยกันครับ
เรานอกจากโชว์บนเวทีที่เราแสดงร่วมกันแล้วอะ guest ทั้งสามคนมีอะไรเซอร์ไพรส์พี่เก้าไหม
โอ้ถ้าบอก
โอ้ยเซอร์ไพรส์ครับบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์แน่นอน
เขา ใช่บอกว่าไม่เซอร์ไพรส์เราต้องไปดูในงานเนาะ
ใช่คือ เนื่องด้วยว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นวันครบรอบวันเกิดพี่เก้าด้วยใช่ไหมคะเดือนเก้าซึ่งอาจจะเลยวันเกิดมาแล้วแหละแต่คือเราก็อาจจะมีแบบ
ครับผม อ่า
เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆที่เราแบบอย่างการมาร่วมเป็น
ครับ
guest อย่างเงี้ยครับก็เป็นเซอร์ไพรส์แบบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พี่ด้วย
อืม ก็เป็นเซอร์ไพรส์แล้วแค่เนี้ยใช่
ใช่ครับผมเพราะเราก็เต็มที่กันมากๆครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนได้รอดูโชว์ของพวกเรากันทั้งสี่คนด้วย
จริงฮะเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรต้องไปดูนะต้องไปดู
อยากให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันนะแล้วไปเต้นไปโยกกัน วันนี้งานนี้พี่ก้าวนี่จัดเต็มเรียกได้ว่าไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนแน่นอนเพราะผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยก็
ใช่
นี่ฝีมือเขาเหมือนกัน
ไอ้
ไม่ใช่เล่นๆนะเราเก็บของไว้ปล่อยวันนี้
ฮะ เก็บของไว้ปล่อย
เราปล่อยของนะพี่
ไอพี่ก็ ตั้งใจนิดนึง
เฮ้ย
เอ้ยไม่นี้แล้วแหละระดับเนี้ยมากแล้วแหละทำเป็นถ่อมตัว
นิดนึงนิดนึง นานทีเต้นเฉพาะงานใหญ่อะไร
<laughs> นานๆที
เฮ้ยน่า
ประมาณเนี้ย
ครับผม
ครับ
และที่ซ้อมกันเมื่อกี้นี่ล่ะคะเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ก็เป็นโชว์เท่ๆของน้องๆทุกคนนะก็สนุกครับสนุก
อีสนุก สนุกสนุกฮะ
สนุกมากได้น้องๆมาร่วมซ้อมด้วยปกติซ้อมคนเดียวเหงา
เหงาเหงา
เหงา เข้าใจเลยใครที่แบบว่าอย่างโอมนะน่าจะแบบว่าทำ Happy Birthday แฟนนี้ตัวเองมาก่อนก็ซ้อมคนเดียวช่วงซ้อมคนเดียวเหงานะ
ครับ ก็เหงาพี่ต้องมีพี่ๆอย่างเงี้ยถึงจะสนุก
ใช่
จริงพอมีพวกเราสามคนปุ๊บมีพลังเลยถูกไหม
ใช่ ใช่มีพลังเลย
จริงฮะ
อ่ะนอกจากเพลงแล้วอะค่ะเรื่องของการเต้นเป็นยังไงบ้างคะพี่ก้าว
การเต้นของผมเองฮะ
ทุกคนคาดหวังมากๆเลยกับว่า
เฮ้ย
จริงคาดหวัง
ทุกคนคาดหวัง
อยากจะได้ดู step ของพี่เก้าใน
ตั้งตารอ
fan meet
มาดูเวฟพี่ก้าวหน่อยครับผม
เท้าไฟ
ก็ ผมก็ไปเรื่อยๆของผม
ไม่ได้สิเราต้องเต็มที่ใช่ไหม
<laughs> ผมก็ พยายามเปิดรับนะ พยายามเต็มที่เท่าที่ครูสอนมาก็ได้มีการปรับการเต้นอะไรให้กับแบบเข้ากับตัวเรามากที่สุดอาจจะไม่ได้แบบว่าเต้นจ๋าแบบ เหมือนเกาหลีอะไรประมาณนี้ก็
บอกเขา
อ่า
มีต้องมีการปรับ
ไปว่าพี่แก้วเตรียมงานนานไหมการเต้น เป็นเดือนใช่ไหม
อย่าพูดอย่างนั้นเลยเอาจริงๆไม่นาน
น้อยไม่ใช
คิด่ปุ๊บทำปั๊บ
เริ่มเลย
เริ่มเลย
สดๆร้อนๆไง
อ๋อไม่แต่เวลาซ้อมมานานไง
จริงๆอ่ะคิดไว้นานแล้วครับแต่มันช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้เช่าห้องซ้อมอะไรก็ไม่ได้ก็ได้ก็แค่นั้น
เออ
ครูก็ไม่มีใครมาสอน
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นนะ
ใช่ ไม่ได้
เอาละ
เขาไม่ว่างไงเขาติดโควิด
มันไม่มีห้องไง
ใช่ใช่
อ่า
จริงเราต้อง step by step กันสักวันแล้วลุง
ไม่มันก็
อะไรมีได้สอนกันนอกรอบ
ให้มัน
ช่วงนั้นมันก็เจอกันไม่ได้
เปล่า
เออ
ไงมันก็แบบต่างคนต่างกักตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ว่าเห็นวิดีโอคอลคุยกันตลอดเลยเต้นเต้นให้ดู
บ้านะ
เฮ้ย บ้า
เราอ่ะ
เออ
เออ
แล้วอาการบาดเจ็บที่เท้าของเอิร์ธล่ะจะมีปัญหาอะไรไหม
โอ้ยไม่มีนะไม่มีไหมลุงบอกไปเมื่อกี้ตอนที่เราเต้นไป
เออ ผมว่าไม่น่ามีฮะ
จริงฮะ
ผมว่าไม่น่ามีเพราะว่า ถ้ามีเนี่ยงานน้องเนี่ยผมก็จะมีปัญหาบ้าง
เอา
ไม่ได
ทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะ
้
อันนี้ปัง
โหด
ใช่ใช่
เอาคืนเนาะ
ใครครับผม <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย
เออมีสอนพี่ก้าวเต้นนอกรอบอะไรบ้างไหม
มี
เอาแล้วแหละ
วันนั้นเราไปร่วมงานด้วยกันแล้วแบบว่าขอปรึกษาน้องท่านี้มัน ยังไงยังไงเพราะว่าตอนนั้นเราก็เพิ่งได้ท่ามาใหม่ๆแล้วก็แบบว่า
ทำมาเป็น
ครูมีเวลาน้อยก็
เดี๋ยวรอดูรอบนี้ไม่แน่นะฮะไม่แน่รอบนี้พี่ก้าวอาจจะสอนเออแทน
ไปให้น้อง
ตอนนี้เอิร์ธให้คะแนนการเต้นพี่ก้าวเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย มีการสอนมาแล้วเนี่ย
คิดหนักเลยนะเราเล่น
คิดหนักเลย
ดีฮะดีอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านแหละผ่านเลยแต่แบบ
ดีนะ
up ใช้เวลาอีกนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อยได้แน่นอนปัง
เต็ม10เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
เต็ม10ตอนนี้ก็ให้10ฮะแต่รอให้มันทะลุกว่านั้นหน่อย
คะแนนเต้นค่ะไม่ใช่คะแนนอย่างอื่นให้เต็ม10
คะแนนเต้นนั่นแหละครับคะแนนเต้น
ไม่ใช่คะแนนหน้าตานะครับพี่
คะแนนเต้นเราอ่ะเราเนี่ย
ครับ
ครับ
ว่าเนี่ย พี่ก้าวอ่ะเขาเมาไว้ว่าเนี่ยเขาอะสู้องค์บุ๊กไม่ได้หรอกเพราะว่าองค์บุ๊กอ่ะเป็นขาแดน
ใช
เอ่ อ
แดนค่ะคู่นี้
ปุ๊กพี่โอมสองคนยังสู้เอิร์ธคนเดียวไม่ได้
เราสามคนเลยจะมัด
เอามัดรวมกันยังสู้ไม่ได้
เวอร์เวอร์เวอร์ไปว่าไป
ไม่หรอกคือพวกเราก็เต็ม
จริงถ้าขาไม่เจ็บก็หกสูงแล้วนะเมื่อกี้อ๋อยัง
ใช่ คือพวกเราก็เต็มที่กันแหละ
ครับผม
ก็คืออย่างพวกเราก็อาจจะเคยซ้อมเต้นกันมาบ้างอะไรเงี้ยแต่พอได้มาเต้นด้วยกันก็อาจจะมีแบบปรับเปลี่ยนท่าอะไรใหม่ๆที่เรายังที่ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่ เนาะ ใช่ครับ
ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
แล้วก็
ของพรุ่งนี้ล่ะคะบนเวทีจะได้เห็นอะไรศิลปินบ้างไหมเอ่ย
ตอนนี้ยังไม่รู้ฮะวันนี้ผมก็จะมารู้เหมือนกันครับว่าจะมีโชว์อะไรเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งเพลงก็คือที่ผมยังไม่รู้เลย
ชอบมากชอบความแบบ
ใช่
ไม่ได้อุบไว้นะแต่คือไม่รู้
ไม่ได้อุบ เพิ่งรู้เลย
ไม่รู้เลย
อุบไว้ก่อนไม่มีนะครับ
ไม่มีอุบแต่ไม่รู้
ใช่ฮะ ใช่
ซื่อๆเซอร์ไพรส์
อันนี้เซอร์ไพรส์นะครับครูเพิ่งมาเซอร์ไพรส์เมื่อกี้
เซอร์ไพรส์เอิร์ธเนี่ยแหละตอนเนี้ย
ตอนไปจิบกาแฟเพื่อจะมาเนี่ยมาสัมเนี่ยนะฮะ
อ่ะฝากหน่อยครับสำหรับคนที่ยังลังเลหรือคนที่ยังไม่มีบัตร
คนที่ยังลังเลหรือคนที่ยังไม่มีบัตรนะครับก็ ใกล้นะใกล้แล้วนะฮะเราก็จะได้มารู้จักกันมากขึ้นมาเจอพบปะน้องๆทุกคนใน STMD แล้วก็น้องๆ guest พิเศษของผมด้วยก็ยังไงพวกผมจะเต็มที่ให้มากที่สุดครับ
ใช่ เข้าคน
คนสำหรับคนที่มาไม่ได้นะครับเราก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวกันลืม
ช่องทางออนไลน์
ช่องทางติดตามออนไลน์ไลฟ์ครับผม ครับเอาใหม่นะ <laughs> เอาใหม่นะนี่ตัด
อันนี้เขาไม่คัดนะครับผม
สุดปังปังหนึ่งปังสอง
มันลืมไงว่าตัวเองมีไลฟ์ด้วย
บอกเขาไปว่ามีไลฟ์
ครับสำหรับคนที่มาไม่ได้นะครับเราก็ยังมีไลฟ์ด้วยนะครับก็ยังไงก็รีบไปจองกันนะครับใกล้แล้ว
ขอบคุณครับ
อุ๊ย
9 9 9 9 9
หมุนมาเลยลูกหมุนมาเรื่อยๆไล่กล้องมาเลยครับไล่กล้องมาเลย
ทีละกล้องขยับเลยลูกขยับ
พี่ฝนชี้เลย